A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ 67 วิชาลูกไฟ หานลี่ที่ไม่ขยับตัวอยู่ครึ่งวัน ทันใดนั้นก็ยกมือขวาและชูนิ้วขึ้นตรงๆ หากใครพบเห็นคงรู้สึกแปลกประหลาดและไม่สามารถอธิบายได้ ทว่าไม่นานขณะที่หานลี่ชูปลายนิ้วสูงได้ครึ่งนิ้ว จู่ๆก็เกิดการเคลื่อนไหวขึ้นในอากาศ อยู่ดีๆก็ปรากฏประกายไฟขึ้น 2-3 จุด ทันทีที่ประกายไฟปรากฏก็ได้ยินเสียงฟู่ดังขึ้นครั้งหนึ่ง ช่วงที่อากาศบิดเบือนได้เปลี่ยนเป็นลูกไฟสีแดง ขนาดเท่าผลวอลนัทอย่างไม่มีสาเหตุ แม้ว่าลูกไฟจะไม่ใหญ่มากทว่าอุณหภูมิสูงอันร้อนแรงก็ตามมากับการปรากฏของดวงไฟ และตลบอบอวลไปทั่วทั้งห้อง ใบหน้าของหานลี่ยังคงถูกปิดไว้ด้วยคัมภีร์ นอนหลับในท่าเอนตัวไม่ขยับ มีเพียงลูกไฟบนปลายนิ้วที่ยังส่งเสียงเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง และเมื่อเทียบกับนิ้วมือที่ไม่ขยับ ก็ยิ่งสะดุดตาเป็นพิเศษ เวลาที่ผ่านไปลูกไฟยังคงรักษาพลังอันท่วมท้นที่เกินปกติ ไม่มีทีท่าว่าจะมอดดับลงเลยสักนิด ปลายนิ้วที่มีลูกไฟของเขากลับสั่นขึ้นเล็กน้อย เริ่มแรกเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปทั้งข้อมือแขนทั้งท่อน และทั่วทั้งร่างกายก็ค่อยๆสั่นไหวขึ้นมา และทันใดนั้น หานลี่ก็ลุกขึ้นมานั่งตัวตรงบนเก้าอี้ แม้แต่คัมภีร์บนใบหน้าล่วงหล่นมาอยู่บนพื้นก็ไม่รู้ตัว ดวงตาทั้งสองของเขาจับจ้องอยู่ที่ลูกไฟบนปลายนิ้ว ใบหน้าของเขาอัดอั้นจนแดงไปทั้งหน้า ผิวตั้งแต่หน้าผากไปจนถึงคอก็ผุดเม็ดเหงื่อเล็กๆมากมายออกมา ราวกับเพิ่งจะทำกิจกรรมรุนแรงอะไรสักอย่างเสร็จ ร่างกายทั้งบนล่างรู้สึกรุ่มร้อนไปหมด หลังจากผ่านไปชั่วขณะ ลูกไฟเริ่มเคลื่อนไปมาตามร่างกายหานลี่ที่สั่นไหวอย่างรุนแรง เปลวไฟด้านบนเดี๋ยวก็ใหญ่เดี๋ยวก็เล็ก ไม่สามารถทำให้มันสงบนิ่งได้ ผ่านไปไม่นานในที่สุดก็เล็กลง จากนั้นก็รวมเป็นดวงไฟอีกครั้งและหายไปในอากาศ รอจนกระทั่งลูกไฟหายไป หานลี่เหมือนถูกกระชากกระดูกสันหลังออกอย่างนั้น เขากลับไปเอนตัวลงบนเก้าอี้ในทันที เห็นได้ชัดว่าเหนื่อยล้าอย่างมาก ราวกับเพิ่งจะทำเรื่องที่เปลืองแรงมากมา วิชาลูกไฟช่างฝึกยากเสียจริง เราศึกษามาเกือบครึ่งปี ก็ยังไม่สามารถจับจุดสำคัญของมันได้ ทำได้เพียงยืดเวลาการปรากฏตัวของมันได้นานขึ้นอีกเพียงนิดเดียว หานลี่มองไปบนหลังคาและพูดกับตัวเอง ที่แท้2-3หน้าสุดท้ายของคัมภีร์วิชาสันไร้สิ้นสุดเล่มนี้ ยังมีบันทึกเคล็ดวิชาง่ายๆเอาไว้ แค่เห็นก็รู้ว่าเคล็ดวิชาเหล่านี้เป็นของผู้ฝึกยุทธเบื้องต้น ซึ่งทำให้หานลี่เหมือนได้รับของล้ำค่า จนตื่นเต้นนอนไม่หลับอยู่หลายคืน ก็ไม่แปลกที่เขาจะตื่นเต้นขนาดนี้ ตั้งแต่หลังจากที่เขาได้เห็นท่านหมอม่อใช้เคล็ดวิชา หานลี่ก็รู้สึกสนใจในสิ่งที่น่ามหัศจรรย์และมีอิทธิฤทธิ์อันล้ำเลิศนี่เป็นอย่างมาก แต่ที่น่าเวทนาคือหานลี่ในตอนนี้มีเพียงเคล็ดวิชาของวิชาสันไร้สิ้นสุดสูงสุดขั้น6ทว่ากลับเหมือนขอทานที่ถือชามทองไปขอข้าวเสียอย่างนั้น ไม่รู้เคล็ดลับในการดึงออกมาใช้แม้แต่หลักเคล็ดวิชาพื้นฐานที่สุดก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้กลับค้นพบเคล็ดวิชาของมือใหม่ที่เหมาะกับเขาอยู่หลายบท แล้วจะไม่ให้เขายินดีได้อย่างไร เคล็ดวิชาที่บันทึกในคัมภีร์หน้าสุดท้ายมี5เคล็ดวิชาอันได้แก่ วิชาลูกไฟ ยันสะกดจิต วิชาท่องสายลม วิชาเคลื่อนวัตถุ วิชาในตาสวรรค์ ซึ่งทุกบทที่มีในเคล็ดวิชาเหล่านี้สำหรับหานลี่ล้วนแต่อ่านยากและล้ำลึกจนยากที่จะเข้าใจ นี่ก็ไม่แปลก การใช้คำของเคล็ดวิชาล้วนแต่สร้างขึ้นจากภาษาที่ค่อนข้างเก่าแก่ ถึงแม้เขาจะอ่านคัมภีร์มาแล้วไม่น้อย ทว่าความแตกฉานในด้านนี้ยังน้อยมากนัก แน่นอนว่าความหมายที่ซ่อนอยู่ในนั้นเขาไม่มีทางเข้าใจได้ในตอนนี้ ด้วยความจำใจ ในที่สุดหานลี่ก็นำแรงฮึดที่มีตอนเริ่มฝึกวิชาสันไร้สิ้นสุดออกมา เขาหมกมุ่นอยู่ในกองคัมภีร์เกี่ยวกับอักษรโบราณมากมาย และเริ่มศึกษาความหมายที่แท้จริงของวิชาเหล่านั้นอย่างยากลำบากทั้งวันทั้งคืน เขาคิดทบทวนและศึกษาทุกประโยคทุกคำเป็น10 รอบถึงจะยอมวางมือ และจะต้องเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งจนไม่ทำให้เกิดความหมายกำกวม แม้เขาไม่เคยเรียนรู้การใช้เคล็ดวิชามาก่อน แต่ก็รู้ดีว่าถ้าพลังที่มีอานุภาพไร้สิ้นสุดเช่นนี้เกิดสิ่งผิดพลาดขึ้น คงรุนแรงยิ่งกว่าธาตุไฟเข้าแทรกในพลังลมปราณแท้มากนัก เป็นไปได้ว่าเพียงชั่วครู่ก็สามารถเอาชีวิตเขาได้ และเพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต หานลี่หวาดกลัวจนถึงขนาดนี้ไม่กล้าที่จะประมาทแม้แต่น้อย จากการศึกษาอันลึกซึ้งตลอด3 เดือนในที่สุดหานลี่ก็เข้าใจหลักของวิชาเหล่านี้จนหมด จึงเริ่มฝึกเคล็ดวิชาอย่างจริงจัง การฝึกลงมือจริงทำให้หานลี่ทนรับการโจมตีอยู่ไม่น้อย เดิมทีเขาคิดว่าแค่สติปัญญาที่สามารถฝึกเพลงกระบี่กับพริบตาได้การเรียนเคล็ดวิชาพวกนี้ก็ไม่น่าจะยาก แต่ใครจะรู้ว่าในเรื่องนี้เขาจะโง่เขลาเป็นที่สุด ทั้งๆที่รู้หลักการดีอยู่แล้วแต่เมื่อนำมาใช้จริงกลับทำได้ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ใช่ท่าทางไม่ถูกก็ท่องคำไร้ผิด ไม่เช่นนั้นก็พลังยุทธไม่มากพอแสดงให้เห็นว่าโง่เขลาขนาดไหน หานลี่เองก็จนปัญญาถ้าพลังยุทธไม่มากพอเขาก็ยังพอมีหนทางแก้ไข มากสุดก็กินยาวิเศษ2 เม็ดก็แก้ได้แล้ว ทว่าเห็นได้ชัดว่านี่เป็นปัญหาที่เขาเองก็ไม่เข้าใจ ดูเหมือนว่าพรสวรรค์ทางเคล็ดวิชาของเขาจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด นี่คือบทสรุปหลังจากที่หานลี่อดทนลำบากมาหลังจากหานลี่ผ่านการฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลานาน ในที่สุดเขาก็ฝึกวิชาลูกไฟและวิชาในตาสวรรค์พอเห็นผล แต่สามเคล็ดวิชาที่เหลือแม้แต่ธรณีประตูก็ยังไปไม่ถึง แน่นอนว่าผลสักนิดก็ไม่มีด้วยความท้อใจเขาจึงเพ่งจิตทุกอย่างไปที่วิชาลูกไฟและวิชาในตาสวรรค์ เคล็ดวิชาที่เขาพอจะเข้าใจและยังคาดหวังกับพวกมันอยู่ไม่น้อย หนึ่งในนั้นอานุภาพของวิชาลูกไฟไม่ทำให้หานลี่ผิดหวังเลยจริงๆถึงขนาดเหนือกว่าที่หานลี่คาดคิดไว้เสียอีก อย่ามองว่าขนาดลูกไฟของวิชาลูกไฟไม่ใหญ่ ทว่าอุณหภูมิสูงน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ภายในกลับสามารถเผาไหม้ทุกอย่างลงได้ไม่เหลือ แม้แต่คมมีดที่ทำจากเหล็กชั้นดีหลังจากที่ถูกลูกไฟปะทะ ก็ทำให้ส่วนที่สัมผัสกับคมมีดถูกหลอมละลายลงในพริบตา หลังจากที่ได้เห็นอานุภาพอันน่ากลัวเหนือมนุษย์ หานลี่ถึงขนาดทดลองนำลูกไฟโยนเข้าไปบนผิวน้ำ ผลคือบริเวณน้ำติดไฟขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับเป็นน้ำมัน ไม่มีแนวโน้มเลยสักนิดว่าถูกน้ำควบคุมไว้ได้ หลังจากที่เข้าใจอานุภาพของวิชาลูกไฟอย่างละเอียดแล้ว ในที่สุดหานลี่ก็เข้าใจอวีจือถง ว่าทำไมเขาถึงดูถูกจิตใจอันเย่อหยิ่งของมนุษย์ธรรมดาเช่นนั้น ลองคิดดูแล้วผู้ฝึกยุทธที่มีพลังยุทธเพียงน้อยนิด ก็สามารถใช้เคล็ดวิชาเล็กๆอย่างวิชาลูกไฟไล่ฆ่ายอดฝีมือในยุทธภพได้อย่างง่ายดาย เช่นนั้นถ้าหากว่าเป็นผู้ฝึกยุทธที่ฝีมือเหนือชั้นขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องกวาดล้างทั้งยุทธภพและไร้ผู้ต่อกรในใต้หล้าเลยหรือ พลังที่แตกต่างกันถึงเพียงนี้ ไม่แปลกที่กลุ่มผู้ฝึกยุทธเช่นอวีจือถงจะใช้แววตาที่ต้อยต่ำมองมายังมนุษย์ธรรมดา